โอ้โห เฮ้ย อะไร อะไร ทำไรฮะ ล็อกอสูรทรายงั้นเหรอ ความโกรธของอสูรทรายมันกำเริบขึ้นแล้ว ก็มาสิ บอกแล้ว อย่าให้อสูรทรายต้องโกรธ ไม่งั้น มันจะไม่จบ มันจะไม่จบ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ KlaTmn Channel และเกมนี้เราก็กลับมาอยู่กับ อสูรทราย อย่าง Bijan นั่นเองครับทุกคน EP ที่แล้วผมเอาราชาปีศาจใช่ไหม ไปสู้กับ Bijan มา แต่เกมนี้ ผมจะเอา ราชาอสูร มาเล่นเองเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เมื่อเราต้องเล่นราชาอสูรที่เราแบบ ไปสู้มาแล้ว
I had this best friend back home, but
โอ้ย ไม่ตาย ขอโทษเพื่อน
Stop!
ก็มาสิครับ ก็คุ้มอะครับ ได้ first blood ก่อน คนอย่างพี่ไม่เคยถอยอยู่แล้วอะครับนั่นนั้น ขึ้นชื่อว่าอสูร
I am going to
ยังไงก็ต้องแข็งแกร่งอยู่แล้ว เท่เกิน <laughs> แต่ถ้าแจกมานี่จะฮาเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าแค่มันมี skill 1 skill 2มันก็เก่งแล้วนะ
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
ไม่โดน
Stop!
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อะไรครับ หลบแต่อยู่ในป้อม จบแล้ว
Stop!
เฮ้ย ไม่ตาย เกินไป หลบแต่อยู่ในป้อม ฮัลโหล
โจมตี
อะไรครับเนี่ย
Equal.
ไม่กล้าสู้กับอสูรทรายอย่างข้างั้นหรือ เฮ้ยแต่ทีมเขาจะตายเยอะมากเลยนะ อยู่ข้างล่าง
Don't underestimate it.
ถอย
An ally has been defeated.
ชิปหาย เอ้ยเฮียพลาด มันขึ้นอสูร <laughs> แล้วมันวิ่ง
ถูกโจมตี
ไม่ถูกอะ
Don't be appalled.
กำลัง ไป
I have brute force, but I'm not.
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed.
ก็มาสิครับ อะไรครับนั้นๆ เอ้าทำไมป้อมล่างเราหายเร็วจังวะ เดี๋ยว ฮัลโหล ทำไมกูมีกูคิวได้อยู่คนเดียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห สวย
Has been defeated.
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
ไม่อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไมเพื่อนปล่อยป้อมแตกง่ายกันจังอะ
Need a ride?
เฮ้ย โอ้ สุดจัดครับทุกคน
An enemy has been defeated.
โหดมาก Bijan
Your team has destroyed a tower.
ราชาอสูรอย่างข้า
Your team has destroyed a tower.
ก็มาดิครับ จะสู้กับราชาอสูรงั้นหรือ ราชาอสูรบอกเลยว่าโคตรโหดเลยครับทุกคน ราชาอสูรลิ้นพันแล้วตอนนี้ฮัลโหลเดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วกัน
Hop on, my friend.
ช่วยด้วย
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
An ally has been defeated.
เดี๋ยว เยอะเกินฮัลโหล เยอะไปไหม
Enemy double kill.
เฮ้ย เยอะไปบางที
รวมตัว
Tower has been destroyed. An ally has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
ยากอยู่นะ
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ก็มาสิ
You have defeated an enemy.
อะไรครับ จะสู้กับราชาอสูรงั้นเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกน้อง อุ้ย
Hello, motherfucker. You have been defeated.
เหี้ย
You have defeated an enemy. An ally has been.
What? Slumber? Hop on, my friend!
An enemy has been defeated.
ถอย <laughs> เอาแค่นี้พอ
Stop!
ถอย เอาแค่นี้พอ <laughs> รู้สึกว่าทีมเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะ
No, this...
อสูรทรายกำลังไป รอด้วยเพื่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ก็มาดิครับ อสูรทรายพร้อมพลิกสถานการณ์ โอ้โห
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สุดจัดเลยจังหวะนี้
Smooth movements is key. Hop on, my friend!
<laughs> ชนอะไรวะเนี่ย
What? Slumbering? That doesn't sound good.
Has destroyed a tower.
อะไรอะครับน้องๆไม่ได้คิวด้วยฮัลโหล
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your tower has been destroyed.
ถอย
นี่ฟิกหนี
ถอย
เรากลับบ้านก่อนดีกว่า นะ
Don't be appalled. I have brute force, but I'm not blind.
เอาเฮ้ยเพื่อน
Onslaught. An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮีย
The dance does not
Shut down.
It expresses how
Ultimate.
every battle we
Enemy double kill.
ถอย
Double kill.
Stop!
เฮียกูพลาด
Shut down.
ชิบหาย
Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life. All right, need a ride?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็มาสิครับ ผมเก็บตัวปัญหาให้ได้แล้ว
An enemy.
ก็มาสิครับ
โจมตี Dark Slayer
Stop! Don't underestimate it. All right. Stop! Smooth movement is key.
รวมตัว โจมตี
Don't underestimate it. Stop!
Slayer has been defeated.
Better than any other.
สวยจัด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have defeated an enemy.
อะไร อะไร
Ally has been
ทำไรฮะ
double kill.
ล็อกอสูรทรายงั้นเหรอ ความโกรธของอสูรทรายมันกำเริบขึ้นแล้ว ก็มาสิ บอกแล้ว อย่าให้อสูรทรายต้องโกรธ ไม่งั้น มันจะไม่จบ มันจะไม่จบ
Has been defeated.
แต่กูต้องถอย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
สู้กับป้อมไม่ไหว
Your team has destroyed a tower.
เป็นไงครับบอกแล้วอย่าให้อสูรทรายต้องโกรธไม่งั้นมันจะจบไม่สวย โดนป้อมยิงตายโอเค จบสักที สามารถแบบ พาทีมพลิกกลับมาได้ครับทุกคน เป็นอสูรมันต้องโหดขนาดไหนอะจากแบบ ทีมที่เสียเปรียบโคตรๆแต่สามารถแบบพลิกกลับมาชนะได้นี่แหละครับเขาเรียกว่าอสูรแห่งทะเลทราย <laughs> อสูรแห่งทะเลทรายโอเคครับทุกคน การเล่น Bijan ก็ประมาณนี้นะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> โอ้โหแบบ แต่แบบมันสนุกดีนะเหมือนเป็นการท้าทายนะ เหมือนแบบว่า เฮ้ยเล่นแล้วแบบได้ประสบการณ์ใหม่แล้วแบบ ได้รับความท้าทายใหม่ขึ้นแบบ ได้รับคู่ต่อสู้ที่แบบค่อนข้างที่จะสูสีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับกับการเล่นอสูรทรายในเกมนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ